สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ มากินเมนูอาหารเช้ากับน้องเคซี่นะคะ มีกองเข่าจ้า มีกองเข่ามีที่เห็นอยู่นี่อะไรนะคะนี่ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือมะม่วงสุกจ้าบักม่วงมันเป็นย่ามมันได้แต่ว่ามันมีนะคะมะม่วงสุกเมนูตอนเช้านะคะ มากินข้าวกับน้องเคซี่เด้อนะคะ นี่คือเมนู เมนูอาหารเช้าค่ะ กินข้าวกับบักม่วงผู้ใดเคยกินบอแซ่บเด้ลองกินดูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อะไรคะรถมาไหน รถมารับแม่แล้วค่ะพญาแพทย์สีใจหายนี่แม่กินข้าวแม่แดง นี่นะคะ ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ หวานอยู่จ้าน้องเคซี่กินหลายหน่วยแล้วแต่มื้อนี้อยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเมนูตอนเช้าเลยนะคะ นะคะ เมนูตอนเช้านะคะ บักม่วง บักม่วง บักม่วงสุกนะคะ กินยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ กินแบบบ้านๆจ้ะนี่ปาดออกซี่แล้วก็แบบนี้เลยนะคะนี่ มันก็จะได้เป็นมันจะได้สองชิ้นนะคะนี่จะได้สองชิ้นอ้ายไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่ก็เอาข้าวมาแบบนี้นะคะ เหมือนตอนเหมือนกินบักทุเรียนนั่นแหละ เหมือนกินทุเรียนนะคะ แต่อันนี้คือมะม่วงเห็นไหมคะนี่ อืมข้าวไส้ค่ะอืม อืม อืมอร่อย กินแบบนี้ละอืมอืมข้าวเหนียวมะม่วง อืมแซ่บอืมเมนูตอนเช้านะคะ เที่ยงก็จังกินไหมตื่นเช้ามากินน้ำเปล่าสองแก้ว หนูไม่ได้กินวิตามินอะไรอีกนะคะแค่นี้แหละเพราะว่าก็แก่แล้วอืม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 ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไรอร่อยอยู่ค่ะอืมข้าวเหนียวมะม่วงอืมอืมอร่อยมากๆเลยอืม อืม อืม อืมแล้ว อืม อืม นี่คือ อาหารเช้า คือกินแค่นี้พอ แล้วตอนเที่ยงกินอีกนะคะ อืม อิ่มแล้ว จ้าเอ๋ มาข้าวเหนียวบักม่วง เดี๋ยวเพ่นเปลี่ยนน้ำปู ไปคืนเราเริ่มแล้วอย่านั่งแล้วขืนว่าไหนมันจะสูง จ้าแม่ไม่ได้ไปขึ้นแท้ อย่านั่งมันจะสูงที่นี่ เดี๋ยวมันหลายบอก วันนี้วันอาทิตย์คนก็สิหลายเด้ หลายเก่านะคะ ก็คืออิ่มแล้วนะคะ เอฟ ซี หลายเก่านั่นแหละวันอาทิตย์ โตบ่โตเขาก็มานั่งชิว สวัสดีทุกท่านนะคะ อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วจ้า แล้วก็ แม่ก็เอาน้ำออกนะคะ แม่เปลี่ยนน้ำปู่ตลอดนะคะ แม่เปลี่ยนน้ำปู่แม่จะเอาสายยางนะคะ ดูดเอานะคะ ดูดแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็ ก็อีกอันนึงนะคะ อืม แม่เปลี่ยนน้ำปู่นะคะ วันนี้วันพระนะคะ แม่ก็จะเปลี่ยนน้ำปู่ออกจากอ่างนั้นนะคะ มาลงนี่นะคะ แม่จะเอาน้ำไปเฮ็ดหยังวันนี้ น้ำมีประโยชน์นะคะ แม่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้นะคะ มามาดูค่ะ พืชผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่แม่ปลูกผัก อันนี้แม่ปลูกผักไว้จะกิน อันนี้ผัก อันนี้ต้นนี้ผักยังนี่ ผักใส่กับลาบแม่นบ่แม่ ผักที่ใส่กับลาบกับอันซี่หอมจ้ะนี่ นะคะ นี่คือบริเวณรอบหลังบ้านนะคะ แม่ แม่เอาน้ำออกแล้วนะคะ แม่เอาน้ำออกแล้วนะคะ แม่ก็เอาไปรดต้นไม้ แม่เอาน้ำออกแล้วแม่ก็ไปรดน้ำต้นไม้ วันนี้หนูก็จะไปซื้อของให้คุณแม่นะคะ เป็นเทียนเป็นธูปนะคะ แม่ก็จุดสวดมนต์ทุกวัน แม่ไม่ได้เอาน้ำทิ้งนะคะ แม่ปล่อยน้ำมา แม่ก็จะเอาไปรดน้ำต้นไม้แบบนี้นะคะ ระวังลื่นนะคะ เอ่อ ปืน ปืนฉีดน้ำอันพ่อใหญ่ผาลาเราซื้อมาเราเอาไว้ซื่อๆติ อ๋อ บ่ได้ว่าล้างรถ ก็ต้องเข้าใจนำว่าหน้าบ้านมันเป็นตะขาบตะลึงก็เอามาฉีดออก
เป็นหยังเดี๋ยวแดดออกมันก็จางอีกเพราะฝนตก
บ่ บ่แม่นย้านแม่ลื่นเนาะเวลาแม่เฮ็ดจั่งซี้
บ่บ่ลื่นบ่บ่ให้ลื่นบ่ให้เป็นหยัง อยู่กับเพิ่นอยู่บ่ให้เป็นหยังบ่ลื่น
มันจะลื่น
พอหน้าฝนพอบ่ฝนหมดแล้วมันก็
ฝนหมดแล้วก็จะแห้งนะคะ
จาง มันบ่ได้มาฉีดดอก
นี่แหละ ปกติถ้าน้องเคซี่ทำก็จะเอาทิ้งหมดเลยนะคะ อันนี้แม่ก็ไปรดน้ำต้นไม้
ไปกินแค่น้ำน้ำมีประโยชน์อยู่
น้ำมีประโยชน์ น้ำมีคุณค่านะคะเพิ่นว่า ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน แล้วก็จะมีอันนั้นเด้พี่น้อง เอฟ ซี จ๋า อันน้ำกำลังขึ้นมาเด้บัดนี้ฝนตกเบิดคืนเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำด้วยนะคะ ว่าขึ้นมาถึงหมู่บ้านไหนแล้วนะคะ ปีนี้ก็คือเก่าจ้า น้ำไหลท่วมข้าวคือเก่า <coughs> อืม น้องเป็ดค่ะ อืม น้องเป็ดอยู่หลังบ้าน น้องเคซี่พาไปเบิ่งน้องเป็ด แม่ปลูกผักไว้กินนะคะ ยอดฟักทองก็ ก็ลวกได้นะ อร่อยอร่อย ใครอยู่หลังบ้าน ไม่มี ทำไมมาอยู่นี่ ทำอะไรกัน นี่ครับเป็ด เฮ็ดหยังกันคือมาอยู่นี่ เอา ฮะ มาอักอิหยังอยู่นี่ ปู่กับหลาน
เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันเห็นมันสิขาดลงมาเดะนี่
ทำอะไรกัน นอนเล่นไปเล่นหน้าบ้านสิลูกคุณนะ
นี่นี่
สวัสดีค่ะนะคะ เหมือนมะนาว มะนาวก็เต็มต้นเลยนะคะ มันทุ่งไก่ขึ้นย่างตัวเดียว
หลายอยู่
บอก ปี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  ปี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  โอเคกลับบ้านก่อนนะน้องภูมิ อยู่กับเพื่อนเพื่อนปุลานะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณค่ะที่รับชมน้องเคซี่ นี่กิจวัตรประจำวันน้องเคซี่นะคะ